สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นางต้นน้ำมาอยู่ที่คาเฟ่มีกระต่ายด้วย ทุกคนดูสิคะมีกระต่ายนอนอยู่ด้วย นอกจากกระต่ายก็มีไก่ชิกกี้ด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือกวาง กวางที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อทุกคนดูนี่นะคะน้องต้นน้ำจับกวางได้ด้วย หิวแล้วเรามาทานอาหารกันค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศโดยรอบคาเฟ่ที่น้องต้นน้ำมา จะเห็นได้ว่าวิวที่นี่ธรรมชาติมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่น้ำตก มีปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ และต่อไปนะคะเราก็มากินย่างเนยกันต่อ อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ